สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังคะ มาอ่านชุมนุมตำรากลอน ฉบับหอพระสมุดวชิรญาณกันต่อนะคะ ตอนนี้เป็นหน้า 21 ค่ะ ชื่อว่า อุเปนทวิเชียรฉันท์นะคะ ก็คราวที่แล้วตอนทิ้งท้ายไว้ตอนที่อ่านเรื่อง อินทวิเชียรฉันท์นั้นอาจจะอ่านชื่อนี้ผิดไปนิดนึงนะคะ ชื่อถูกคืออุเปนทวิเชียรฉันท์นะคะ แล้วก็ข้าพเจ้าก็มี วิธีการใหม่ในการอ่าน ถ้าท่านดูที่หน้าจอท่านจะเห็นนะคะว่า ตัวที่เป็น คำสอนนะคะ เพราะว่าเขาถือว่าเป็นตำรากลอนนะคะ ก็เลยจะมีคำสอนว่าจะเขียนกลอนต้องเขียนอย่างไรนะคะ ก็ อย่างเช่นอุปาทิกาสาวะชะตาชะคาโคเนี่ยนะคะ คือบาทหนึ่ง 11 อักษร 2 กลอนเป็นบาทหนึ่ง 2 บาทเป็นบทหนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ 10 นะคะ อุเปนทวิเชียรฉันท์ แต่เดิมตอนที่ผ่านๆมา 9 ตอนเนี่ยข้าพเจ้าก็ไม่ได้คิดถึงวิธีนี้ค่ะว่าเอาภาพมาแปะเสียเลย เพราะว่าท่านที่สนใจจะเรียนรู้แล้วก็เข้าไม่ถึงหนังสือเล่มนี้ก็จะได้เห็นตัวแบบ ตอนนี้ก็จะทำอย่างนี้นะคะ คือว่าพอจบ1บทก็จะเปลี่ยนใหม่ แล้วก็จะเอาภาพเนี่ยแปะไว้นะคะ ท่านก็จะได้เห็นค่ะว่าเขียนยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ อัญญหัตถุงหรมิตรมีลักษณะ โทษ 4 ประการ ประเภทแห่งสหาย อธิบายประจักษ์แจ้ง ชินานุสาแสดง คุณโทษ ทบัญหาร ประกาศประกาศะแก่มาณพนาม สรึ คานสรึงคาน ประกาศะแก่มาณพนามสรึงคาน นิเทศพิสดารอดิเรกกะเนืองนัน ทุมิตร บ่ควรสมาคมะมี ก็ 4,000 สุมิตรและควรสรรทวเสกก็สี่มี จะแจ้ง ทุมิตรนาม กระตามพระบาลี ละพวกละผู้มี กลเลสะเหลือหลาม กลเลสะเหลือกลเลสะเหลือหลาม สหายะหนึ่งอัน ยะทะถุงหรานาม ประกอบประการความจตุรงคบรรยายนะประกอบประการความจตุรงคบรรยายนะสวยมาก จะศพจะสู่หาจรมาและเมื่อดาย ประนดประนามกายก็ผสมผสานเฉลย ประนดประนามกาย สวยจริงๆก็ผสมผสานเฉลย ผิวชอบณสิ่งใด กลไขพิปรายเปรย ตระบัดก็ชมเชยแลพิรีพิไรขอ อะนี้บ่มิได้สละไปอนันพอ ลุลาพระรายอบ่มิปลอดมิเปล่าเครา อันหนึ่งจะคำนันก็ละน้อยแลนำมา ประโยชน์ณแห่งหาคุณขอบจะตอบ ทวี อันหนึ่งผิวภัยพาถ้าจะพึ่งก็ภักดี ประดุจสวามีแลสนิทเสน่ห์สมาน ประแล คือ กรรม ก่อนใช้ณงานการ ผิวพ้นพิบัติพานก็ประลาดสลิตน อันหนึ่งจะคบหาก็เพราะภาระทำงาน จะใช้จะชวนขวนธุระร้อน แลรักแรง ลุกิจก็เพิกเฉยมาละเลยประหนึ่งแหนง พระพานก็ดานแสดง กลเล่หะห่างเหิน ประการประกิจโดยจตุเพทะดำเนิน จริตทุมิตรเจริญ อสธรรมจารี อันนี้แล นามอันยะทะถุงหรามี บอกควรจะปราดปรีดิษมักสมาคม ประดิษฐ์ ประดับฉันทะประกาศกวีชม อุเปนทวิเชียรสมมุติแจ้งประจักษ์นาม 16 บทนะคะ แหมคำนี้สวยงามจริงๆ ก็จบเรื่อง ที่เป็นบทที่ 10 นะคะ ชื่ออุเปนทวิเชียรฉันท์นะคะ ต่อไปจะเป็นบทที่ 11 ชื่อว่าอุปชาติฉันท์ค่ะ ก็ขอใช้วิธีเดิมนะคะ ก็คือขึ้นเรื่องใหม่ค่ะ เพราะว่า ฉันชุดนี้นะคะ มีบทสอนเยอะมากเลยค่ะ ประมาณ 1 2 3 4 4 4 4 บรรทัดทั้งหมด 16 เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำแบบนี้นะคะ ก็คือจะแปะไว้ให้ดูด้านขวามือนะคะ แต่อันนี้เห็นทีว่าจะต้องมีทั้งขวาและซ้ายเลยค่ะ หน้าปกอาจจะต้องหายไปนะคะ เพราะว่า แต่อันนี้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวขออ่านให้ฟังก็ได้ค่ะขอแปะหน้าเดียวเพราะว่าเดี๋ยวท่านก็จะสับสนว่ามันเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะคะ ก็เป็นอันว่าเดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปค่ะเป็นบทที่10นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ